อีเกิลคาร์สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ ลาย B-5 ครับ ลายใหม่ล่าสุดจากทางร้านครับ ใส่คู่กันกับข้างเล็กครับผม เป็นงานพลาสติก เอ บี เอส เหมือนกันครับ ด้านท้ายเป็นท้ายตัดสีดำครับผม
เนี่ยออกจากซอยเราก็ออกซ้ายแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลยครับ
พร้อมแก๊ปซิ่งครับ ด้านหลังเป็นไฟ แอล อี ดี ครับผม
ตลาดนัด ตรงตามถนนไปตามถนนไปไปเที่ยวตลาดนัด
งานสวยๆจากทางร้านครับ ใส่กับข้างเล็ก ด้านหน้าก็ตัดสีดำครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า ครับ Eagle Car Accessory ยินดีให้บริการครับ